ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
Yes! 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 No! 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 Fuck! Shit!
กูบอกเลยถ้ากูเจอมึงที่ไหนนะกูฆ่ามึงแน่ไอ้สัส
เอ้าเฮ้ย เอ้ยเอ้ยใช่ใช่เป็นไปตามแผนคาดคะเนไว้แล้วเป๊ะแม่นยำโคตรเวอร์
เป็นผนึก
เฮ้ย
Yeah, boy.
เฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
คือเฮียอะไร
กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตาย
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้ บุกลังเลยเอออะไรเนี่ย